สวัสดีค่ะพี่น้อง มาต่อกันคลิปสองเนาะ บัดนี้ คลิปนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายเด้อค่ะเด้อ นี่เป็นลักษณะจั่งซี้เด้อค่ะ เห็ดผึ้งขาลายเนี่ย นี่ค่ะ อันคลิปแรกนั่นพี่อิงเก็บเห็ดผึ้งหวาน อันนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายเด้อพี่น้อง ลักษณะนี้เด้อจ้ะเด้อ เนี่ย เดี๋ยวพี่อิงสิย่างเลาะไปเรื่อยๆ มันกำลังเกิดล่ะค่ะ เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานนั่น อันถ้าว่าพื้นว่าพี่อิงมาเก็บแต่อาทิตย์ที่แล้วอะ มันกะสิได้หาบพุ้นนะพี่น้อง พี่อิงอีได้หาบไปหนึ่ง ไปพ้ออีกดอกหนึ่ง ไปย่างไปพี่น้อง บัดบริเวณนี้สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ นี่ขึ้นละนี่ เห็นบ่ ดอกตุมุติมิจังซี่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ ตุมุติมินี่ พี่อิงสิเอาจังซี่เด้อ มันจังอีแกงแซ่บ เนี่ย ส่ำนิ้วมือเฮาเนี่ย <laughs> เนี่ย ส่ำเนี่ยมันจังอีแกงแซ่บค่ะ แกงแซ่บ แกงหวาน คือเห็ดปวกเลยค่ะเนี่ย ล้างแล้วก็แกงแซ่บๆ มื้อนี้ แกงเห็ดแซ่บๆ โอ้ย เบิ่งลูกข่อย <laughs> เบิ่งลูกข่อย ย่างหาเห็ดให้แม่ เออ หาเห็ด ไป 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 หาเห็ดต่อ หาต่อ หาต่อ เออ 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 ไปหาต่อ หาต่อ จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แกงแซ่บ แต่ว่าขึ้นลาหลายพี่น้อง เห็ดอันดอกอ่อนๆ จังซี่ล่ะค่ะ ขึ้นลาเต็มอยู่ พี่อิงบ่ถ่ายให้เบิ่งเลย พี่อิงเสียดายนะคะ นี่งามๆ สิล่ะ พี่น้อง เอาไปต่อ เห็นแล้วค่ะ เห็นอีกดอกละ ไปต่อ ต่อ ต่อกันจ้ะ แม่นบ่ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ โอ้ย หอยแมงเนาะ ก็อยากกินเนาะ ยายอิงก็อยากเก็บ <laughs> ญาติกันเด้อพี่น้องเด้อ ญาติกัน เอาหาต่อจ้า หาต่อ มีอีกบ่ นี่พี่น้อง พี่อิงสิเลือกเอาแต่ดอกงามๆ เด้อปีนี้เด้อ อิงสิบ่เอาอันนั้น เอาแต่ดอกงามๆ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ สิดอกงามๆ ไปแกงแซ่บๆ เนี่ย มื้อนี้โทรหายาย ยายก็ถามว่าได้ไปเก็บเห็ดหยังว่าซั่น เพิ่นติดใจ เดี๋ยวสิเอาไปแกงให้ลาวกินเดือนพฤศจิกายนพี่น้อง นี่ ยายพินก็สิได้กินแกงเห็ดอีกละ ป๊าด ดอกนี่ไง อุปุอยู่ <laughs> อุปุอยู่ โอ้ ยังได้อยู่เนาะ ได้อยู่ค่ะ เอา ได้อยู่ ปุปุอยู่ <laughs> งามว่าซั่น สองพี่น้อง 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 นี่ เขาก็สิอยู่จั่งซี้เด้อพี่น้อง นี่เห็ดอะ ดอกเห็ดนะ อยู่ในป่าหญ้าจ้ะ แต่ว่าต้องป่าหญ้านี่ต้องมีต้นอันนี้เด้อจ้ะ นี่ นี่ ต้องมีต้นอันนี้ เขาจั่งอีเกิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง มันสิเป็นดอก ก็บ่แก่ดอกค่ะ แต่ว่าเกิดได้ 3 มื้อแล้วดอกเนี่ย หาต่อจ้า บ่ หาต่อ น้องเห็นบ่ เห็นบ่คะนี่ ดอกบักใหญ่เนาะ เบิ่งเขาสิเน่าบ่ โอ้ ยังดีอยู่ ยังดีอยู่ โอเคค่ะ ยังโอเคอยู่ ยังได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดถั่วเด้อพี่น้องเนี่ย กินได้จ้ะ นี่ กินได้ค่ะ เห็ดถั่ว อีกดอกหนึ่ง โอ้ย เป็นลักษณะเขาเป็นลักษณะนี้เด้อเนี่ย แต่ว่าพี่อิงสิบ่เอาไปดอก พี่อิงมาย่างเบิ่งเขาซื่อๆ เพราะว่าเขามีแค่สองดอก ก็สิปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ก่อนค่ะ ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ไป บริเวณนี้สิเป็นเห็ดถั่ว หรือว่าภาษาอังกฤษพี่อิงจำบ่ได้ แต่เขาเอิ้นเห็ดถั่วเนาะ เอาสั้นก็แล้วกัน โอเคเนาะพี่น้อง โซนนี้สิเป็นเห็ดเกาลักเด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่นเกาลัก อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งนะคะ แต่ว่าพี่อิงเห็นเกาลักแล้วดอกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน โอ้ย ทิกซี่เบล เธอไปย่างตำแล้ว เดี๋ยวเราเบิ่งนำกัน นี่ค่ะ อันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อนี่ แต่ว่านี่เกาลัก เนี่ยเกาลักเกิดแล้ว นี่เกาลัก ดอกหนึ่ง งามอยู่ค่ะ ใส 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 เออ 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 เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งให้ เออ เดี๋ยวไปเบิ่งให้ ค่ะ ไปต่อ ต่อ ต่อ อันนี้เป็นเห็ดอันเบี้ยเด้อค่ะ โซนนี้สิเป็นเห็ดเกาลัดค่ะ แต่ว่ามันยังบ่ทันได้เกิดหลาย พี่อิงสิไปเบิ่งเห็ดอันนั้นก่อน ไปเบิ่งเห็ดผึ้งขาลายก่อน โซนนี้ค่ะ สิเป็นโซนเห็ดผึ้งขาลายแล้ว พี่น้อง นี่เด้อ เดี๋ยวพี่อิงสิเฮ็ดให้เบิ่ง ผึ้งขาลายนี่มันสิออกจังซี่เด้อค่ะ นี่ นี่ออกจังซี่ เป็นธง แต่ว่าที่เห็นมานะพี่น้อง เป็น 10 ดอก มันมู่ มันมู่จังใดวะติ มันเป็นเชื้อรา เพราะว่าปีนี้ฝนมันตกหลาย มันเป็นเชื้อรา เอาหาให้แม่เบิ่งดู หาดม ดม ดม อ่ะ เขามาดมแบบนี้แล้วพี่น้อง แล้วเขาก็ <laughs> เขาเห็นแล้วเขาก็นอนลงทับ <laughs> จังซี่เด้อ ลูกข่อยเด้อ นี่อีกดอกหนึ่งเด้อ ให้เบิ่งเด้อ อันนี้เป็นลักษณะนี้เด้อค่ะเนี่ย ดอกเห็ด ว่ามันอีหมู่บ่ แต่ว่าพี่เห็นสองสามดอกแล้วล่ะ เนี่ย เห็นบ่ มันเป็นเชื้อราจังซี่พี่น้องเนี่ย นี่ เชื้อราขึ้นจังซี่ สิพี่อิงก็บ่เก็บดอกนี่ นี่ เห็นบ่ สาม แต่ย่างมาบ่แม่นสามดอก เป็น 10 เป็นเชื้อรา อันดอกหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งดอกนั่น ไปเบิ่งดอกนั่น นี่ป่าจังซี่ล่ะค่ะเนี่ย นี่ เดี๋ยวเด้อ แหวกหา เห็นบ่ นี่ อันนี้ดอกดีนี่จังซี่ จังว่าดอกงามนี่ มื้อนี้พี่อิงกะว่าสิเก็บภาคเช้าก่อน แล้วพี่อิงสิพาลูกไปบ้าน แล้วจังสิมาเก็บคนเดียว เพราะว่ามันย่างไกลพี่น้อง สงสาร สงสารเห็ดนำ มันทับกัน พี่อิงเอาถุงมาแหม เนี่ยเอาย่างไปจังซี่นะ เอาเนี่ยย่างหาเนี่ยกับพี่อิงเนี่ย เนี่ยป่าจังซี่ล่ะค่ะ ป่าเห็ดอันนี้นะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะพี่น้อง เห็นบ่ หมู่หลายคัก เห็ดปีนี้เพราะว่าฝนมัน ที่พี่อิงบ่ค่อยได้เก็บให้เบิ่งน่ะ ฝนมันตก พี่อิงก็บ่ออกบ้านแล้วเนาะ ฝนตกแหม พี่น้องจะหาเบิ่งดู แม่นบ่ เห็นบ่ เห็นเจ้าเห็นดอกเห็ดบ่ ข่อยว่าแม่นดอกเห็ดเด้ เดี๋ยวสิพีเบิ่ง อ้าว บ่แม่น อันสีดอกเห็ดกับสีใบไม้มันคือกันแท้เด้ นะ เบิ่งลูกข่อยนะย่างเซินหา เพราะว่าเขาเคยมาหม่องใด เขาก็สิไปหม่องนั้น แล้วเขาสิบากบากบากใส่เฮาล่ะ ลูกพี่อิงนะ นะ ไปย่าง ย่างต่อ เดี๋ยวแม่สิพากลับไปบ้านก่อน เอาป่านี่แล้วก็สิพากลับไปบ้านก่อน แล้วก็จั่งอีมาใหม่ ย่างต่ออีกจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปอีกป่าหนึ่งเด้อพี่น้อง ย่างมาสามป่าแล้วเด้ <laughs> ได้เห็ดหลายอยู่ เป็นกะต่าน้อยพุ้นล่ะ ย่างมาสามป่าแล้ว สิไปพาไปป่าหนึ่ง ป่านี่แล้วก็สิกลับบ้านละค่ะ ย่างอ้อมโลก มื้อนี้ยายอิงสำรวจเห็ด จริงๆ นะเขาก็ออกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าฝนก็ตก เห็ดก็มู่ เห็ดก็ขึ้นรา มู่ก็คือขึ้นราแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปย่างป่านี่ เห็ดผึ้งขาลาย หัวดำนะคะ ไปย่างเบิ่ง มันมีบ่ มีก็มี แต่ว่าปกติมันก็สิออกไล่กันนั่นล่ะพี่น้อง เขาออกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วพุ้นล่ะ หั่น เห็นบ่ นี่ นี่ คันว่าออก ออกแต่อาทิตย์ที่แล้ว นี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ มันมู่เลยเนี่ย แบตพี่อิงก็สิเบิดเด้อ เห็นบ่จ้ะ แบตเบิดแล้ว